สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ครับเรามาดูกันว่าคนที่ออกรถ BYD มาเนี่ยนะครับเขามาอัปเกรดเครื่องเสียงอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ BYD ที่ตอนนี้เป็นกระแสนิยมมาก คนจองกันเนี่ยหลายพันคันเลยครับ แล้วอันนี้ครับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วอยากจะอัปเกรดระบบเสียงแล้วเป็นที่ยอดนิยมครับ ผมจะให้ดูตัวนี้เลย คันนี้ครับมาอัปเกรดลำโพงตรงรุ่นครับ ที่ปลั๊กตรงรุ่นครับจาก toppalace ครับสำคัญมากครับ เพราะว่าลำโพงเนี่ยที่ใช้ปลั๊กเดิมสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ผมบอกว่ามันจำเป็นจริง แล้วก็มีตัวนี้เลยครับไฮไลท์คือ Bass Box ดี เอส พี ครับของ Mercury ครับ แล้วที่สำคัญครับ จะให้ดูเลยครับตัวนี้ Damp Door Kit Pro ครับ ซึ่งเราได้ติดตั้งรถไปเยอะมากครับ ใครที่ต้องการให้รถวิ่งแล้วเงียบนะครับ ติดเพียงสองประตูหน้าเท่านั้นนะครับ รถคันนี้เนี่ยจะวิ่งแล้วเงียบขึ้นเนี่ย เหมือนกับการติด damp ทั้งคันเลยครับ โอเค แล้วเราเริ่มจะทำการถอดแล้วนี่คือด้านหลัง ผมก็จะให้ดูอีกครั้งครับว่านี่คือลำโพงเดิมของรถ BYD คันนี้ โครงสร้างเป็นกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเจ้า toppalace แบบตรงรุ่นปลั๊กเสียบตรงรุ่นเลยครับทุกท่าน แล้วนี่ครับ เรากำลังติด Door Kit Pro แล้วนี่คือวัสดุแผ่นแรกที่เราใช้ครับ เพื่อเสริมโครงสร้างของโลหะ เป็นแผ่นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ ถามว่าทำไมต้องติด คุณลองดูว่าตัวถังรถ ผมเคาะให้ดู มันจะบางมากนะครับ หลังจากที่ติดตรงนี้ไปนะอันนี้คือแค่ชั้นแรกนะครับ ผมจะเคาะให้ดูครับ ดูเสียงครับ นี่คือประตูที่ติดแล้วนะฮะ กับอันนี้ที่ยังไม่ติดฮะ ฟังเสียงดูว่าต่างกันแค่ไหนครับ นี่ครับ นี่ก็คือชั้นที่สามนะครับ แล้วนี่ก็คือชั้นที่สี่ครับ ซึ่งเป็นอันหนึ่งที่สำคัญมาก จะเป็นวัสดุกึ่งฟองน้ำนะครับ ติดแล้วเนี่ยช่วยลดการกระพือแล้วก็ลดความถี่เสียงต่ำนะครับ แล้วที่สำคัญคือติดเข้าไปแล้วเวลาแผงประตูสัมผัสเข้ากับเหล็กเนี่ยไอเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย เวลาใช้ไปนานๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้วด้านหลังครับก็ติดตั้งเสร็จแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นการ damp แบบปกติ แต่ให้ดูลำโพงครับ นี่ก็คือลำโพง toppalace ที่ใส่เข้าที่เดิมเรียบร้อยแล้วที่สำคัญครับดูปลั๊กเห็นไหมครับว่าปลั๊กตรงรุ่นครับของเดิมแบบนี้แล้วเสียบเรียบร้อย อันนี้คือ tweeter เดิมของรถนะครับที่ ดูฮะ โดมตรงนี้เป็นพลาสติก ส่วนนี้จะเป็น tweeter toppalace นะครับ ตัวนี้เป็น silk dome แล้วสังเกตเห็นไหมครับว่า คุณภาพต่างกันแล้วขนาดก็ต่างกันด้วยครับ ปีนะครับแล้วเป็นปลั๊ก ที่บอกว่าปลั๊กตรงรุ่น เป็นแบบ plug and play ครับ นี่ก็คือ ปลั๊กเสียบเรียบร้อยแล้วดูอีกด้านครับ อีกด้านเราก็นำปลั๊กเดิมมา เสียบเข้ากับชุดปลั๊กใหม่แบบนี้ นี่ครับ ไม่มีการตัดต่อครับแล้วก็ ชุดสายอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะวิ่งไปที่ เจ้า bass box ดี เอส พี นะครับ และนี่ก็คือ ชุดเครื่องเสียงอัปเกรดนะครับใน BYD รุ่นใหม่ล่าสุดคันนี้ครับ